เราไม่เคยมาเกาะยอ แล้วก็อยากที่จะมาเรียนรู้ในจุดๆนี้ด้วยค่ะ ความที่เราไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของทะเลสาบเกาะยอมากเท่าไหร่แต่พอเราได้รับรู้ค่ะ จุดนี้มันมีความน่าสนใจอย่างนี้นะ ทะเลทิวทัศน์หรือน้ำเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่แค่น้ำทะเลอย่างเดียว มันจะมีทั้งน้ำกร่อยน้ำจืดน้ำทะเลใช่ไหมคะ มันก็เหมือนได้ความรู้ใหม่ๆเข้ามา คอนเซปต์งานของหนู อันนี้หนูว่าเป็นน้ำทะเล เหตุผลที่หนูว่าน้ำก็คือเหมือนหนูสังเกตว่าน้ำที่เนี่ยค่ะ มันไม่ได้มีคลื่น เหมือนทะเลที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะ น้ำที่นี่คือมันสงบมันนิ่งมากๆ มันก็เหมือนกับคนที่นี่หรือวิถีชีวิตหรืออะไรทุกอย่างค่ะ คือมันดูสงบมันดูนิ่ง มันดูเงียบเหมือนโทนสีที่หนูใช้มันก็จะเป็นโทนเย็นนะคะ คือถ้ามองไปก็คือแต่เออมันมีความสงบ ภาพที่หนูวาดมันคือภาพบรรยากาศตอนเย็นใกล้จะค่ำแล้วเงี้ยค่ะ มันก็เลยออกโทนเย็นๆเกือบจะมืดนิดนึงค่ะ ทะเลสาบสงขลาเนี่ยค่ะมันมีดีมากกว่าที่คิดหรือที่เห็นเพราะว่าทะเลสาบสงขลาบางคน ไม่เคยเห็นถึงหนูจะอยู่ภาคใต้ก็จริงไงค่ะหนูก็ยังไม่รู้เลยว่าทะเลสาบสงขลามันมีแบบนี้มีอะไรมากมากมากมายมากกว่านี้ให้สนใจ ก็เวลานำเสนอให้คนนอกเห็นนะคะ นำเสนอในมุมมองที่เขาไม่เคยเห็น เหมือนทะเลเหมือนความนิ่งของน้ำทิวทัศน์หรือจะเป็นวิถี